เป็นนักดนตรีมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีนะครับพ่อแม่ส่งไปเรียนไปร่ำไปเรียนกับอาจารย์ อ่าเพิ่นก็ฝึกสอนคีย์บอร์ดให้แล้วก็เล่นมาอยู่ อ่าหลายปีนะครับ จนมื้อหนึ่ง อ่าคีย์บอร์ดตัวนั้นมันเสีย คือขโมยขึ้นบ้าน แล้วเขาเขาก็ขโมยเอาคีย์บอร์ดเฉพาะเอาเฉพาะคีย์บอร์ดไป ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลย ตั้งใจกับเจ้าของไว้ว่า สักมื้อหนึ่ง ต้องซื้อมาให้ได้ แล้วก็มื้อนี้ เป็นมื้อที่ ดีใจหลายนะครับ ได้ซื้อมาแล้ว นะครับ เป็น คีย์บอร์ดอิเล็กโทน ของยี่ห้อยามาฮ่า พี เอส อาร์ เอ็กซ์ เอส เก้าร้อย นะครับมื้อนี้ที่มาแกะให้พี่น้องเบิ่งว่าในกล่องมีหยังแน่อ้าวลุย
แกะแกะได้ไหม
นะครับเดี๋ยวให้แต่น้องท้ามแกะอันนี้กล่องอันนี้อะแดปเตอร์มันอันนี้ อันนี้มันนี้ไม่ต้องแกะลูกแกะนี่เลยนี่อันนี้ไงฮะเนี่ย อ่า
ต้องแกะไหม
แกะขีดตรงนี้ก่อนขีดขีดมาอย่างนี้
เลยเอา
นะครับ ซึ่ง ก็จะ ได้เอามาฝึกฝน ฝึกซ้อมอีกโดนนะครับ เพราะว่า ห่างหายไป ก็หลายปี นะครับ ผมเล่นตั้งแต่อายุสิบสี่ปี นะครับ จน จนเรียนปว ปวส นะครับ ก็ได้เซาเล่น นะครับ แล้วก็พอจบ เรียนจบก็ไปทำงานต่ออีก เกือบสิบปีนะครับ รวมๆรวมๆแล้วก็น่าจะได้อยู่ โอ้สิบกว่าปีครับ ที่บ่ได้เล่นบ่ได้จับบ่ได้บายเลย นะครับ แล้วก็ตามบ่ทันเลยเทคโนโลยีซุมื้อนี้ ก็ตัวนี้หวังว่าจะเอามาเป็น อ่า เอาว่าจะเอามาเป็น อ่ามีดเป็นอาวุธตัวใหม่นะครับสำหรับ การจะ เล่นดนตรีของผม นะครับ กล่องมันนะครับ โอ้กล่องใหญ่อลังการ นะครับ อ่าเอาตัวนี้ขึ้นก่อน ได้ ฮะ แต่ขอกล่องเอาไปทำไม
เอาไปทำบ้าน
โอ้เอาเดี๋ยวแกะก่อน
ทางเข้าไปได้
เดี๋ยวกล่องต้องเก็บไว้ก่อน เพราะว่า ให้มันผ่านสัก เจ็ดวันถึงสิบวันก่อน เพราะว่าถ้ามีปัญหาจะได้ ส่งเคลมเขาส่งคืนร้านเขา ฉะนั้นกล่องเราต้องเก็บไว้ก่อน อ่า ไหนเขาก็ดูระวังดีๆนะครับ
นี่ คือเรียกอู้นังหนัก
ในกล่องก็จะมีโฟมมีอย่างล็อกเครื่องไม้อย่างดีมีคู่มือนะครับ
หนักอันนี้
คู่มือ ใบรับประกันต่างๆนะครับ
อันเนี้ยเราจะเอาไป
ครับ เดี๋ยวไปเอากล้องมาตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะ ให้ให้ทำเป็นคนแกะ เดี๋ยวยกมาเลย นะครับก่อนที่จะเปิด อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับได้ชมพร้อมกันนะครับอ่ะน้องทำดึงออกดิว่ามันเป็นหน้าตายังไง
ดูเจ็คพอตนะ
ดึงเลยจ้วยเป็นไงครับ อีเล็คโทน Yamaha ที เอส อาร์ เอ็ก เอส เก้าร้อย นะครับเป็นตัว
เบามากเลย
ใหม่ล่าสุดของ Yamaha นะครับ ซึ่ง
คือจะ
เอามาให้
บอกนี้
เอามาเพื่อฝึกฝนแล้วก็เก่งแล้วก็สิให้ความสนุกสนานกับพี่น้อง นะครับ
หนักมาก
อีเล็คโทนตัวนี้ ที่เป็นอาวุธที่เป็น เครื่องดนตรีที่ทำมาหากินนะครับ ในอนาคตนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้เขาจะยกออกนะเราต้องทำอ่าไปตั้งไปถ่ายให้พ่อก่อน เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนยก โอเคไหมไปดีตรงนู้นเห็นไหมเห็นพ่อไหมเนี่ย โอ้ย
มันคือว่า
โอ้ยไปอยู่สูงจัง
มันให้เห็นหมดเลย
นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะวางไว้ที่กองก่อนนะครับ
กล้องดับไปแล้ว
แตะ
กล้องดับไปแล้ว
แตะตรงหน้าจอมันนะ มันกลับมายัง อ้าววางก่อนโอ้ยอ่ามาดูใกล้ๆก่อนลูก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน ครับ เห็นเขาเล่นเขารีวิว นะครับมากหลายนะครับเก็บเงินเก็บทองอยู่หลายปีครับตัวที่ ที่ซื้อมาได้
ไม่ได้
อ่านะครับ อ่าเปิดเครื่องที่แรกนะครับ เปิดเครื่องที่แรกแหกมัน
ไม่ใช่ ตรงนั้น
โอ้ติดแล้ว
กดอันนั้นเลย
นะครับ ติดแล้วไปไหนไปเนี่ย
กดตรงตรงนั้นอ่ะอันไหน
โยสวยไหม
เนี่ยตรงนี้มันมี
อ่าลองจับเรื่องน้ำเล่นเล่นเล่นก่อนนี่มีเสียงไหม
คีย์บอร์ด
อันนี้มันจะเป็นของน้องทามหรือเป็นของพ่อ
ร่วมกัน
ฮะ
ร่วมกัน
ร่วมกันโอ้แสดงว่าพ่อกับน้องทามต้องเล่นร่วมกันนะเนี่ย
ทำทำ ทำจะเล่นกีตาร์พอพอเล่น เล็กโทน
ไม่ให้ทำ หัดกับพ่อให้เป็นก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันดังไม่เหมือนกันอะ
โอเค ครับ